สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวเกษตรที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูมะเขือต้นเดียว ต้นนี้ดกมาก ดกจริงๆนะ เห็นไหมคะ ดกมากๆเลย นี่คือ ผลผลิตจากที่เราได้ใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์ ปุ๋ยน้ำชีวภาพ นะ เราได้ทำการ ทำปุ๋ยน้ำหมักนะหลายๆชนิดเราทำของเราขึ้นมาใช้เอง และนี่คือผลผลิตจาก Green One Green Two นะเป็นน้ำปุ๋ยจาก ชีวภาพที่ทำการหมักจากมูลสัตว์และพืชผักขม นะ นี่คือผลผลิตของเรานะคะ งามดีงามมากๆเลยนะแต่วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูแลพืชผักในสวนและทำการ ฉีดพ่นมวลแมลงนะจากที่เราได้ทำน้ำหมัก นะเป็นน้ำหมักกากาแฟและ เราก็จะนำไปฉีดพ่นแมลงเพลี้ยที่มา กัดกินทำลายพืชผักในสวน เป็น น้ำหมักที่เรานำไว้ใช้เพื่อไล่แมลงศัตรูพืชในสวน ค่ะเดี๋ยวเรา ไปลงมือทำพร้อมๆกัน นะเพราะว่า จากวิธีการแชร์ของเราแล้ว เราได้ทำ วิธีการทำน้ำหมักชีวภาพขึ้นมาใช้ และก็จะมาแชร์วิธีการใช้จริงนะคะ ใช้จริงเห็นผลจริงนะ ไปทำพร้อมกันนะคะเพื่อนๆ
นี่คือผลไม้เปลือกของผลไม้ที่เราทานเหลือนะคะเพื่อนๆ ชนิดที่เราทานเหลือ เราก็ นำมา ใช้ให้เป็นประโยชน์เนาะเป็น ส่วนที่เหลือ จากที่เราทาน เราไม่นำไปทิ้งให้เกิดเป็นมวลขยะ นะ ส่วนนี้คือน้ำซาวข้าวที่เราเหลือ จากครัวเรือนนะคะสองสิ่งนี้เราจะมาทำเป็นน้ำหมักนะเราได้แชร์เพื่อนๆหลายครั้งที่เราใช้ น้ำซาวข้าวเนาะผลไม้นะและกากน้ำตาล ที่ทำเป็นน้ำหมัก เพื่อมาบำรุงพืชผักในสวนนะคะ และนี่คือ น้ำหมักของกากกาแฟ 30 วันที่มีมวลเชื้อจุลินทรีย์เดิน แบบนี้นะเพื่อนๆจะเห็นเป็นฟอร์มสีขาวๆหลากหลายเลย นี่คือมวลจุลินทรีย์มหาศาลที่เดิน เชื้อแบบสมบูรณ์นะพร้อมใช้แล้วนะคะ นี่คือเชื้อจุลินทรีย์ที่ เดินเชื้ออยู่ในน้ำหมักของกากกาแฟที่เราทำไว้ 30 วัน วิธีการทำน้ำหมักของกากกาแฟเราได้แชร์เพื่อนๆหลายคลิปนะมีหลายขั้นตอนนะคะ ส่วนนี้คือสิ่งที่เราทำไว้เมื่อ EP ที่ผ่านมาผ่านไป 7 วัน นี่คือยังใช้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆอันนี้คือยังใช้ไม่ได้แต่เราก็มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะถ้าน้ำหมักกากกาแฟหรือน้ำหมักที่มีเชื้อจุลินทรีย์เดินจะมีฟอร์มสีขาวแบบนี้นี่คือพร้อมที่จะนำไปใช้บำรุงพืชและฉีดมวลแมลงศัตรูพืชได้ นี่คือน้ำหมักที่เราได้ทำไว้1สัปดาห์ เราก็จะกลับเนาะกลับส่วนด้านบนลงไปข้างล่าง โดยประมาณแล้วก็คือ1อาทิตย์เราก็จะมากลับเนาะมาคนเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาไว้ จากนั้นวันนี้เราจะนำส่วนที่เชื้อจุลินทรีย์ที่เขาเดินแล้วนี่นะคะ เราจะนำไปใช้ฉีดพ่นเพลี้ยและแมลงในพืชสวน เราจะใช้แต่ส่วนที่เป็นน้ำนะใช้ส่วนที่เป็นน้ำเพื่อฉีดพ่นเราจะใช้น้ำหมักกากกาแฟโดยประมาณนี้นะก็จะอยู่ประมาณ1ลิตรนะคะแล้วก็น้ำซาวข้าว1ลิตรผสมลงไปเป็นวิธีง่ายๆของเกษตรที่อยากจะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเราไม่ต้องไปพึ่งพาสารเคมี ส่วนนี้คือ Green One และ Green Two เป็นน้ำหมักชีวภาพที่เราทำขึ้นมาใช้ในพืชไร่สวน ปลอดสารเคมี เราเตรียมน้ำมาในถังนี้นะคะ 50 ลิตร และเราก็จะใช้น้ำหมักกากกาแฟ ที่ผสมกับน้ำซาวข้าวแล้วนะคะ เราจะผสมลงไปในน้ำ 50 ลิตร ผสมลงไป 1 ลิตร จากนั้นเราจะใช้ Green 2 Green 2 เนี่ยคือน้ำหมักผลไม้และพืชผักขม เราจะใช้ฉีดเพื่อขับไล่แมลงเพลี้ยที่อยู่ในพืชสวน วันนี้เราจะฉีดพ่นเพลี้ยที่แมลงที่อยู่ในมะเขือที่เราปลูก เราใช้อัตราส่วนครึ่งถ้วยตวงนะเขาจะมีถ้วยตวงให้นะคะเพื่อนๆผสมลงไปในน้ำ 50 ลิตร เราใช้วิธีการฉีดพ่น ใครที่ไม่มีถังฉีดพ่น นะ ก็ใช้ผสมลงไปใน ถังบัวก็ได้นะคะ เพื่อลดราก นะหรือในกระบอกของ Foxy ก็ได้นะแต่ถ้าเพื่อนมีพื้นที่เยอะก็ใช้ถังฉีดนะถังฉีดเนี่ยราคาไม่แพงนะคะเพื่อนราคาไม่แพง เราติดลิงก์ ช็อป ไว้ในใต้คลิป นะ เพื่อนๆลอง เปิดเข้าไปดู ราคาไม่กี่ร้อยบาทก็ใช้งานได้นานมากๆ ถังนี้เราก็ใช้มาแล้ว2 ปี ก็ยังมีระบบการใช้ได้ดีนะ ปรับหัวฉีดได้ด้วยนะคะเพื่อนๆจะฉีด แรง ขนาดไหนก็ ปรับได้นะ ปรับได้แล้วก็เป็นถังที่เราได้ใช้แบตเตอรี่นะ การชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ฉีดพ่นลงไป ในเวลาที่ฉีดพ่นให้เราฉีดพ่นในเวลาช่วงแดดอ่อนรำไรนะ ก็จะเป็นผลดี ให้เราฉีดย้อนไปที่ใต้ใบ เพราะมวลแมลงจะหลบซ่อนอยู่ที่ใต้ใบของพืช น้ำหมักชีวภาพถ้าเราไปฉีดพ่นในช่วงเวลาที่แดดจัด ก็จะทำให้ใบไหม้นะเพื่อนๆทำให้ใบไหม้ เพราะฉะนั้นเราต้องฉีดพ่นในเวลาที่แดดร่มรำไร หรือ จะช่วงแดดช่วงเย็นนะ ประมาณ 4 โมงเย็น 5 โมง ก็ แมลงศัตรูพืชเขาก็จะกลับมานอนอยู่ใต้ใบ เราก็ฉีดพ่นลงไป ฉีดพ่นไปที่ใต้ใบนะคะ สำหรับ สูตรปุ๋ยน้ำหมักกากกาแฟ และกรีนทู จะเป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพที่ใช้ฉีดพ่นไล่แมลงได้ด้วย และ ก็บำรุง นะบำรุงดอก บำรุงใบนะ ให้ พืชผลของเราติดดอกติดลูกออกผลได้ดีนะ ขั้วดอกก็เหนียวไม่ร่วงนะคะ สิ่งสำคัญคือในช่วงฤดูฝนจะมีแมลงศัตรูพืชเยอะมาก หนึ่งก็คือเพลี้ยแมลงวันทองนะคะ ประกอบกับที่ในดินก็จะมีตัวมวลแมลงหลายๆชนิด อาจจะเป็น ไส้เดือนฝอยหรือตัวด้วงมากัดกินรากนะ นะคะมะเขือของเราดกมากๆเลย นี่คือมะเขือรักบี้นะคะมะเขือรักบี้ที่เราได้นำเมล็ดพันธุ์มาจากที่บ้านที่กรุงเทพพอเรามาปลูกที่บ้านสวนนะมีความสมบูรณ์นะจากที่เราได้ใช้ปุ๋ยน้ำชีวภาพ นะลูกเขาก็เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะคะเพื่อนๆลูกใหญ่มากนะ สายพันธุ์มะเขือลักบี้นะคะมะเขือลายลักบี้ สายพันธุ์นี้ปลูก นะปลูกเพื่อ ที่จะนำไป ขายนะ ก็ได้ผลผลิตดีนะคะน้ำหนักดีนะแล้วก็เป็น พืชที่มะเขือที่ท้องตลาดต้องการนะ โดยเฉพาะที่เราปลูกแบบอินทรีย์เนาะ ในตลาดก็จะต้องการเพราะว่ามะเขือสายพันธุ์นี้ทานอร่อย ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะก็จะอยู่ประมาณ 14-15 ลูก 1 กิโลเนาะนี่คือมะเขือคางกบ ลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราเองก็ มาแชร์วิธีการใช้น้ำหมักชีวภาพและน้ำหมักกากกาแฟที่เราทำขึ้นมาใช้ในพืชสวนนะเป็นวิธี ทำก็ง่ายๆวิธีใช้ก็ง่ายๆนะไม่ยุ่งยากและก็ปลอดสารปลอดภัยนะ ปลอดสาร พิษกับ พืชผักที่เรานำมาทานก็ไม่มีสารปนเปื้อนนะไม่มีสารตกค้างปลอดภัยใน เวลาที่เราจะใช้นำไปทานนะคะหรือถ้าเราจะใช้ฉีดพ่นเราก็ปลอดภัยโดยที่เราก็ไม่มีสารพิษเข้ามาสู่ในร่างกายพืชผักของเราก็งามดีลูกเบลอบลาเลยนะคะ วันนี้เราก็หวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วจะได้สาระและประโยชน์จากเราศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะคะเพื่อนๆอยากจะให้พืชผักงามปลอดสารปลอดภัยก็ ลองใช้ น้ำหมักชีวภาพนะนี่คือพริกของเรานะใบเขียวปืดปัดเลยนะคะเพื่อนไม่มีเพลี้ยนะปีนี้เราปลูกพริกเราก็หวังว่าจะไม่เจอแมลงวันทอง นี่คือพริกซุปเปอร์ฮอตนะคะ กำลังติดดอกเยอะแยะเลยนะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์พริกที่ ปลูกทนแล้งทนต่อศัตรูพืช งามดี มะเขือของเรา ติดดอกออกผลดีมากๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจน้ำหมักชีวภาพ Green One Green Two แท็กหาเราเราจะติดเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะคะ